ต่างชาติแปลกใจ แต่คนไทยซึ่งในเหตุผล แผ่นดินนี้มีเพียงหนึ่งคน ที่อื่นบนโลกไม่มี พระราชา ที่ยังอยู่กลางป่าเขา คล้องกล้องถ่ายรูปอันเก่า ในมือพ่อถือแผนที่ 4,000 โครงการพ่อทำมานานกว่า 70 ปี หากยังอยู่วันนี้ พ่อคงยังทำงานต่อ แบบอย่างของทุกความดี ที่จะอยู่กับลูกเรื่อยไป เมื่อได้เห็นภาพพ่อคราใด ย้ำเตือนใจให้ลูกไม่ท้อ ลูกขอก้าวตามดังคำสอนพอเพียงเพียงพอ แต่ความรักที่มีให้พ่อ จะไม่มีวันพอเพียง พระราชา ที่ยังอยู่กลางป่าเขา คล้องกล้องถ่ายรูปอันเก่า ในมือพ่อถือแผนที่ 4,000 โครงการพ่อทำมานานกว่า 70 ปี หากยังอยู่วันนี้ พ่อคงยังทำงานต่อ แบบอย่างของทุกความดี ที่จะอยู่กับลูกเรื่อยไป เมื่อได้เห็นภาพพ่อคราใด ย้ำเตือนใจให้ลูกไม่ท้อ ลูกขอก้าวตามดังคำสอนพอเพียงเพียงพอ แต่ความรักที่มีให้พ่อ จะไม่มีวันพอเพียง ลูกขอก้าวตามดังคำสอนพอเพียงเพียงพอ แต่ความรักที่มีให้พ่อ จะไม่มีวันพอเพียง กราบถวายบังคม เสด็จสู่ สวรรคาลัย กราบถวายบังคม เสด็จสู่ สวรรคาลัย
เพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาลีวันอวนกลิ่นรักคนมนทา โอในยามนี้เพลิ นหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดชนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบสานจับใจ เพลิดเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมะลิวันหวนกลิ่นรักคนมนทา โอ้ในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำรา หมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดชนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบสานจับใจ
ก็ประธานจัดการแข่งขันนะครับในค่ำคืนนี้โดยท่านทวีวัฒน์วิสิตสิรินะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าแป๋ และก็ยังเป็น ห้างไม่ได้อ้าว ครับขอความร่วมมือถอดหมวกสักครู่นะครับ ประวัติของนักมวย ทั้ง บอกว่าหยุดใช่ไหมครับ ยกสับมือให้ออกอาวุธนะครับนำไปก่อนแดง เดินเข้าไปเจอหมัดซ้ายหมัดขวาของน้ำเงินหมัดซ้ายหมัดขวาลวงเข้าไปแดงเดินขึ้นมาโดนถีบออกก็เป็นไงครับหมัดซ้ายหมัดขวาตามมาหมัดซ้ายหมัดขวาตามมาโอ้โหเดินเข้ามาแล้วเจอหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาโอ้อาราเขตเตะสูงวางก้านคอ เอาละครับ2 นาทีบนสังเวียนในยกที่1ของพี่เลี้ยง โปรโมเตอร์จัดการแข่งขันสนุกสนุก เวลาต่อไปนี้ก็เป็นนา ที่ของพี่เลี้ยงนะครับ มาสู้กันต่อครับโอ้เดินเข้ามาแล้วเจอเจาะยางเหมือนเดิมนะครับโอ้เสือดำ ธาราเขตบอกทำการบ้านมาอย่างดีนะครับเจาะยางเรามาดูยางของเสือดำกันจับได้รวบได้แล้วเสียบเสียบซ้ายเสียบขวาจับได้ไล่แขนลูกนี้กรรมการทำยังไง จับได้กำไป ธาราเขตก็ดูจังหวะอยู่นะครับ ในช่วงยกที่สองเดินเข้ามาแล้วเจอหมัดซ้ายหมัดขวาแล้วเจอเสียบขึ้นมาเสียบซ้ายเจอหมัดขวาขึ้นไปขึ้นมาครับเจอแล้วจับได้จับได้แล้วเสียบพลิกลูกนี้โอ้ เอาแล้วครับเอาแล้วก็มาเป็นไงครับจับมาได้ กรรมการบอกแยกออกมาเดินเข้ามาแล้วเจอศอกซ้ายศอกขวาเอาแล้วครับศอกกับนวมเดินเข้ามาแล้วเจอเสียบเข้ามาแล้วเสียบเสียบแล้วสับศอกขึ้นได้ดำทำยังไง เดินเข้ามา มาแล้วครับธาราเขตอยู่ในช่วงยกที่3ยกสุดท้ายมีเท่าไรใส่เต็มที่นะครับโอ้เดินมาแล้วเจอยางเป็นยังไงเดินได้แล้วสาดแข้งยาวๆแข้งยาวๆเจอเข้ามาตีครับโอ้ เขตสิทธินายกทวีวัฒน์นะครับ ชนะการศึกษา มุมแดงนะครับ องน้อย อุทัยขจรงามยิ่ง พบกับมุมน้ำเงินนะครับ ต้นน้ำผึ้งที่มีบัตร VIP นะครับ
ขอเชิญด้านหลังครับ
ก็
VIP
ดาวเทียมมุมแดงจอดดาวเทียมได้ลอยกว่านิดๆหนากว่าเป็นของผีปอบเอาแล้วแล้วหมัดชุลมุนวุ่นวายเจอหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาจังหวะใส่เดินเข้ามาเดินเข้ามาอย่ามีอาการให้เห็นนะครับเดินเข้ามาเจอปอบ จอดดาวเทียมนั้นได้สูงยาว มาเจอผีปอบความเร็วของผีปอบ หัวใจ นี่แหละครับการออกศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับก็เป็นมวยใหม่ มวยกำลังเด่นกำลังดังเดินเข้าไป มาแล้วแลกกันคนละหมัดหมัดซ้ายใจโอ้มีตลอดนะครับ พี่เลี้ยงบอกให้เดินต่อ หมดยกที่หนึ่งครับหมดยก
แม่ลาน้อยนะครับพบกับสิทธิชัย คู่ที่5นั้นแฟนมวยพลาดไม่ได้ครับแฟนมวย
ก็เป็นการ น้องเอื้องพึ่งสิทธิ์ภูไทยนะครับ มาคู่กับเรามาชมกันต่อนะครับวันนี้ผีปอบ จะโดนจอร์จดาวเทียมปราบได้หรือสับศอกเข้ามาแถมครับมีศอกซ้ายศอกขวาของจอร์จดาวเทียม หมัดขวาเรี่ยวแรงยังมีอยู่หรือไม่เดินเข้าไปแล้วเจอหมัดซ้ายหมัดขวา เอาแล้วเริ่มมีอาการน้ำเงินนั้น เดินเข้ามา มุมน้ำเงินผีปอบ เสียบ ผีปอบไหวหรือไม่เดินเข้ามาแลกกันคนละหมัดมีลื่นกันเซกันไปคนละเล็กคนละน้อย เอาแล้วจับได้ลูกนี้แล้วเสียบเสียบไปแล้วติดกรรมการแยกออกมา
คิดถึง บ้านนาที่เคยได้อยู่ บ้านนี้ไม่รู้จะเป็นเช่นไร คิดถึง ท้องนาที่เคยหวานไทย จากบ้านมาไกลหัวใจคิดถึงเหลือเกิน จากบ้านมาด้วยความมุ่งหวัง เดินตามเส้นทางที่ตั้งใจ ชีวิตเหมือนนกที่บินมาไกล อยู่อย่างเดียวดายท่ามกลางหมอกควันคลื่นลม จะเหนื่อยแค่ไหนหัวใจยังสู้ แต่ยัง ไม่รู้จะเป็นเช่นไร ไม่รู้ จะเจอเรื่องดีเรื่องร้ายมองไปทางไหน ก็ยังมองไม่เห็น เดินตาม มีความหวัง แต่ดูเลือนลางห่างไกล นกตัวน้อยบินจนอ่อนล้าหัวใจ ต้องคายแรง สู้กับงานแลกเงิน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดินเข้าไปแค่เพียงลำพัง มีความหวัง แต่ดูเลือนลางห่างไกล นกตัวน้อยบินจนอ่อนล้าหัวใจ ต้องขายแรงกายสู้กับงานแลกเงิน คิดถึง บ้านนาที่เคยได้อยู่ บ้านนี้ไม่รู้จะเป็นเช่นไร นกตัวน้อยเก็บเงินทองได้เมื่อไร จะรีบบินไป กลับที่รังบ้านนา หากว่าตัวฉันเก็บเงินทองได้เมื่อไหร จะรีบกลับไป ซบอุ่นในดินบ้านนา ขอบคุณครับ
น้องนิดอุดรน้องบอนขอนแก่น อุบลน้องแนน สาวเอ็นคนกาฬสินธุ์ เมืองเลยน้องเอิญอำนาจจะเดินน้องพิน ร้อยเอ็ดคนชื่อกระถินน้องนารินอยู่มุกดาหาร สาวงามสกลสาวมนน้องคาย สารคามน้องอายสาววิไลเป็นคนบึงกาฬ โคราชน้องสม นครพนมน้องตาลชัยภูมิน้องแอคนนั้นสาวอานันต์น้องบัวลำพู คิดฮอดทุกคนถึงโดนแล้วบ่พอนา เบอร์ที่ให้มายังเมมติดมือถืออยู่ บ่ได้โทรหา แต่บ่แปลว่าลืมโปรดรู้ วันที่เคยไปมาหาสู่ ยังอยู่ในใจเสมอ สุรินทร์น้องอ่อนยโสธรน้องอำสาวบุรีรัมย์คนนางรองชื่อจอมเคยเจอ ศรีสะเกษน้องงามทุกน้ำจำได้เสมอ ถึงงานพรากใจอดเจอแต่หูนะเด้อ คิดทอดทุกคน ถ้าจะอู้นี่ คิดทอดนี่ตังบ้านเหนือเฮานี่คือเติงหากัน ขอบคุณนะครับสำหรับพวงมาลัย อามาฮออามู คิดฮอดทุกคน ถึงโดนแล้วบ่พ้อหน้า เบอร์ที่ให้มายังเมมมาติดมือถืออยู่ บ่ได้โทรหา แต่บ่แปลว่าลืม โปรดรู้ คนที่เคยไปมาหาสู่ ยังอยู่ในใจเสมอ สุรินทร์น้องอ่อน ยโสธรน้องอำ สาวบุรีรัมย์ คนนางรองชื่อจอมเคยเจอ ศรีสะเกษน้องงาม ทุกนามจำได้เสมอ ถึงงานพรากใจอดเจอ แต่ฮู้แน่เด้อ คิดฮอดทุกคน ถึงงานพรากใจอดเจอ แต่ฮู้แน่เด้อ คิดฮอดทุกคน ถ้าจะอู้กันง่ายๆ นี่คิดฮอดนี่ก็คิดถึงหากันนั่นนะ คนเฮานี่ แต่ตังอีสานนี่ ขอบคุณนะครับสำหรับพวงมาลัย อันนี้มาฮ้องเอาม่วนเพื่อลูกหลาน ดีๆ มันชวนกันฮ้อง
ขยับ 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 ขยับเข้ามาสิ กระแซะ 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 เข้ามาสิ ขยับ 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 ขยับเข้ามาสิ กระแซะ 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 เข้ามาสิ หากว่าคุณรัก ปากดวงใจพอ แต่คุณมัวมองฉันก็ขอดี ใกล้เข้ามานิด รีบเข้ามาสิ ถ้าจะรักษาต้องก้าวไว ลูกกระท้อนนั้น ถ้าจะให้หวาน ค่อยๆ จูบรับทานหวานขึ้นมาได้ หากชอบฉัน มันมาเอาใจ จะไปไหนลูกไก่ในกำมือ ขยับ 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 ขยับเข้ามาสิ กระแซะ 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 เข้ามาสิ ขยับ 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 ขยับเข้ามาสิ กระแซะ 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 เข้ามาสิ มาดก็น่าลุ้น หุ่นก็เจ๋งแจ๋ว เชื่องดังแมวง่วงนอนในกุฏิ กับสาวนิด บีบกะทิอะไรจะได้มัน ก็จะรักเขาเฝ้าแต่มองตา ห่างกันวาสองวาโถยังขาสั่น เกิดมาเป็นชาย หากมัวอายกัน อีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดง ขยับ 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 ขยับเข้ามาสิ กระแซะ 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 กระแซะเข้ามาสิ ขยับ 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 ขยับเข้ามาสิ กระแซะ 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 กระแซะเข้ามาสิ ขอบคุณค่ะ